สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆวันนี้นะคะ
ใช่
เราอยู่ใน map อะไรกันคะน้องมี
สามัคคีคือพัง
่ พลัง
ความภาพขอเล่นนำเด้อ
สวัสดีน้อง FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องมาเล่นกับเราหลายคลิปมาก
ใช่เดี๋ยวเราขอ
หลายคลิปแล้วพี่จำได้น้องคนนี้
น้องสวยปะคะ
รอบที่แล้วเนี่ยเราเอา TV
เรามาเอาทีวีมูมัน
Woman ไปนะ รอบนี้เราก็เลยจะมาตามหา TV Man กันนะคะทุกคน
ก็คือบอยของเรานั่นเองค่ะสุดหล่อนั่นเองค่ะ
ข้างบนเลยค่ะ ไปเอาเลยค่ะ
ไปหาที่รักของเรากัน
อยู่ข้างๆกันตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย
วันนี้แปลงร่างเป็น TV Man Girl ดิ
ไม่เอาอ่ะ พี่จะเป็นตัวของพี่ เพราะว่าตัวของพี่
นี่
สวยที่สุด
วันนี้ยังอยู่นี่เนี่ย ก็อยู่เนี่ย
อยู่นี่จ้า อยู่ข้างๆกันตรงนี้
เขาเป็นผู้หญิง
นี่
มันเป็นตัวผู้หญิง
อันนี้ผู้หญิง อันนี้ผู้ชายค่ะ
อ่านดิอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
TV Man
มั่วแล้ว TV Man อยู่ข้างล่าง หนูสุ่มด้วยผู้หญิงหนูขำผู้นี้กากเลย
เอ้ย เอาน้องเข้ามาไหมล่ะ
ไม่รู้
เอาทำไมน้องไม่เข้ามา
น้องไม่รู้ไง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กดเข้ามาแล้วกดตัวนี้จะไป
เดี๋ยวพี่กดให้เอาไป ไปกันทุกคนเลยจ้า พี่รอได
ทีวีมูมาอ้าวตก
้ เอากดให้พี่หน่อยนะจ้ากดให้พี่หน่อยจ้าขอบคุณมากเลยค่ะเอา
อ้าว ดู TV Man Girl เดินอย่างนางแบบเลย
แล้วน้องฉันไปไหนล่ะเนี่ยน้อง
นี่เดินตามอยู่นี่กระโดดน้องๆอยู่นี่เห็นเหรอ
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ต่อไปอ่ะพี่กดให้ก่อน
อุ้ยใครกดให้หน่อยใครก็ได้กดให้หน่อยใช่ไหมอุ้ยนี่ไปกด
อ่ะพี่กดก่อน พี่กดแล้ว
อุ้ยโดนตุย
ระวังเด้อเดิน
สีฟ้า
ก็บอกให้เดินตามเข็มนาฬิกาเห็นไหม
สีฟ้ามาให้หนูหน่อย
ขนาดน้องเขายังรู้เลยเดี๋ยวให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อน
โอ้ย ใกล้ไม่ หงุดหงิด
ให้น้องไปก่อน
นั่นจะศูนย์บางครั้งอ่ะ
พี่จะกดสีฟ้าให้น้องอุ้ม อุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
เอ้ยเหมือนเดินนางแบบเลยนะเดินอย่างเนี้ยเหมือนเดินนำแบบเลยอะ
นำแบบนำแบบเหรอ
นางแบบที่เขาเอามากดเหรอเฮ้ยหนูกลัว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 
อุ้ยน้องกดให้แล้วเนี่ย
ไม่ผ่านแน่ๆเลยอะแหละที่สองอะ หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่เล่นไม่ได้สักอย่างเลยนะ
ก็เดินตาม
เกือบตกเมื่อกี้หนูเกือบ
เดินตามเข็มนาฬิกาไงคะ
เมื่อกี้หนูเกือบตก
ไม่ตกหรอก อันนี้เขาให้ทำอะไร
ดันจ้าแม่เหรอ
ดันอะไรอ่ะ
ดันไปทำอะไรวะ
ดันอะไร
ดันไปทำอะไร ก็ไม่รู้เอ้า
เอ้า
ทำตกไม่ดันไปทำอะไรอ่ะงงอ่ะ
อ๋อเขาให้คนนึงขึ้นไปข้างบนก่อนไง ไปกดสีชมพูให้เพื่อนไง
อ๋อวันนี้กดสีชมพูให้หน่อย หนูไปให้วันนี้ให้หนูปีนหัวขึ้นไป วันนี้หนู เฮ้ยอะไรใจ นี่แม่งตกเลย
อุ้ยอย่า
เอาสมูขึ้นหนูไม่นอนหนูเตี้ยหนูขึ้นไม่ได้
เอาเดี๋ยวลูกไอ้นี่เราก็ตกหรอก
ไม่นี่เอาหนูขึ้นหนูอยากขึ้น
เอาน้อง น้องทำให้แล้ว น้องทำให้แล้ว
เอาสีอะไรดีอ่ะหนูสีฟ้าแล้วกันหนูชอบสีฟ้า
<laughs> เออสีฟ้าสีฟ้า
อุ้ยสีฟ้าง่ายกว่าสีเขียวอ่ะ
เออสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าหนูชอบ
เอ้าทำไมเราไม่ไปฝั่งนั้นน่ะ
อะไร
ถ้าใครคนใดคนหนึ่งตกไปเอาไหมวะ
เบลได้เบลสิ
วิจะผ่านแล้วเหรอ
เบลแต่ผู้ชายก็ได้แล้วปะ
วิมันง่ายเกินไปปะ
เอาด่านที่สองด่านสองได้ไปเลยแม่ไม่ป้าอยาก
เอาเร็วๆ นี่ทีวีอันล่าสุดไงเราไปตามเก็บด้วยทีวีอันล่าสุดอะ
เฮ้ยได้ปะเขาอยากรู้เป็นตัวผู้หญิงแบบหนูอยากแต่งอะ
ผู้หญิงเชื่อพี่ดิ
อ้าวในตอนแรกบอกว่าผู้ชายอะ
เฮ้ยผู้ชายโอ้ย
ผู้หญิงจ้า
ผู้ชาย
ผู้หญิงดูมันใส่ก่อนไหมชุดอะ
ผู้ชายค่ะดูพี่จะเปลี่ยนให้ดูเลย ไหนที่เราเอามาล่าสุด
เห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่แต่งตัวแบบนี้ผู้ชายชัวร์
ชั่วกับผีใส่กระโปรงของผู้ชายอะ
แล้วทำไมน้องไม่เปลี่ยนอะ ว้าวเย้สุดยอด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 เก่งมากไปเราเข้าไปกันดีกว่า
มันง่ายเกินไปอ่ะพี่น้องชาวไทยอุ้มว่าอุ้มเล่นอีกด่านหนึ่งไหมอ่ะเอ้ย
มาแล้ววิทางไหนทางสว่าง
ทางนู้นไปทางนั้นตลอด
เนี่ย ทางสว่างอยู่ฝั่งนี้จ้าโอ้โห
เป็น
มาแล้วมาแล้วไปเล่นต่อไปไปเล่นต่อไปนั่นน่ะทีวีอันล่าสุดอ่ะมันมาแล้วอ่ะไปแล้วเข้าไปเล่นกันเถอะ
ไอ สี่หัวปะสองหัว
ที่มันมาล่าสุดอ่ะ เอาขึ้นไปได้ไหม
เนี่ยมันคือ
เอาขึ้นไปได้ขึ้นไปได้
ดูมือมัน